สวัสดีค่ะ วันนี้สะใภ้สุรินทร์ผ้าไทยนะคะ ไม่ได้มาขายผ้าไหมนะคะวันนี้ แต่วันนี้จะพาพี่ๆมาเก็บมะขามป้อมกันค่ะ นี่นะคะเป็นมะขามป้อมพันธุ์แป้นสยามนะคะ ทุกท่าน ลูกเขาก็จะเป็นผลโตๆแบบนี้เลยนะคะ ประโยชน์ของมะขามป้อมมีเยอะมากเลยค่ะ ทั้งวิตามินซีสูง มีฤทธิ์ในการยับยั้งต่อต้านการอักเสบของร่างกายนะคะพี่ๆขาและนี่ก็คือเป็นบรรยากาศที่สวนนะคะ ทุกท่าน นอกจากจะมีต้นมะขามป้อมแล้วนะคะ เราก็ยังปลูกข้าวหอมมะลิสุรินทร์นะคะ รวมถึงปลูกต้นอินทผลัมพันธุ์บาฮีสีเหลืองด้วยนะคะเนี่ยค่ะ ซึ่งก็หน้านี้หมดฤดูกาลน้องไปแล้วนะคะ ก็จะออกอีกปีหน้านะคะ ประมาณต้นเดือนกรกฎาคมนะคะพี่ค่ะ ชื่อว่าสวนไอดินอินทผลัมศรีขอรภูมินะคะ ซึ่งเป็นสวนของครอบครัวสามีนะคะ ของพี่สาวสามีนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นบรรยากาศที่สวนนะคะที่เงียบสงบมากนะคะ แล้วก็มีบ่อปลาค่ะพี่ๆค่ะ เป็นปลาที่เราเลี้ยงไว้ทานเองนะคะ ไม่ได้เอาไว้จำหน่ายนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ถ้าพี่ผ่านมาแถวนี้อยากจะแวะมาเที่ยวสวนมาถ่ายรูปก็สามารถมาได้นะคะ ส่วนเราอยู่ที่บ้านปะทุนตำบลแตนอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์สวนไอดิน อินทผลัมศรีขอรภูมิค่ะ